ณเมืองใหญ่แห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อรุ้ง เธอสวย ฉลาด และเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ แต่นิสัยของเธอคือ ใช้เงินเก่ง และมักจะเลือกคบผู้ชายที่มีเงิน ชีวิตฉันต้องดี ต้องสบาย ใครจะลำบากก็เรื่องของเขา ถ้าเขาหมดตัวเมื่อไหร่ ฉันก็แค่เดินจากมา ง่ายนิดเดียว รุ้งเชี่ยวชาญเรื่องโลกออนไลน์ เธอเล่นแอปหาคู่มาหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้เจอผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อเอก เอกเป็นชายวัยกลางคน รูปร่างผอม ผิวกร้านแดดจากการทำงานกลางแจ้ง ใบหน้ามีรอยย่นตรงหางตา แต่ในตากลับนิ่ง สุภาพ และซ่อนแววบางอย่างไว้ลึกๆ เขาสวมเสื้อโปโลสีซีด กับกางเกงยีนส์เก่าๆ ขับรถกระบะสีน้ำเงิน มีรอยขีดข่วนรอบคัน เหมือนผ่านเส้นทางชีวิตมามาก เมื่อได้คุยกับรุ้งครั้งแรก น้ำเสียงของเขาอ่อนโยน เรียบง่าย ไม่มีคำหวือหวา สวัสดีครับคุณรุ้ง ผมชื่อเอก เป็นนายหน้าขายที่ครับ ผมไม่ใช่คนเมืองอะไรหรอก อยู่บ้านนอก ใช้ชีวิตเงียบๆ ไม่ได้มีอะไรหรูหรา หยุดเล็กน้อยก่อนสบตา แต่ถ้าจะคบกัน ผมก็อยากจริงใจกับคุณครับ รุ้งยิ้มเจือจาง ไม่ใช่เพราะเขิน แต่เพราะเธอกำลังอ่านเขา อืม น้ำเสียงดูจริงใจเกินไป หรือว่าแสดงเก่ง คนบ้านๆแบบนี้แหละ หลอกง่าย รักก็ง่าย เสียสตางค์ก็ง่าย เธอคิด พลางแสร้งตอบด้วยท่าทีสุภาพ คุณเอกดูเป็นคนดีนะคะ พูดจาน่ารักดีค่ะ ไม่ค่อยเจอผู้ชายแบบนี้ในแอปหาคู่หรอก เอกหัวเราะเบาๆ ผมก็ไม่คิดว่าจะเจอคนสวยอย่างคุณเหมือนกัน แค่ได้คุยก็เหมือนโชคดีแล้ว น้ำเสียงของเขาไม่เร่งรัด ไม่ชมเกินจริง ไม่ยกตน ไม่อวดอ้าง ทุกคำเหมือนมาจากชายธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรต้องปิดบัง แต่สิ่งที่รุ้งไม่รู้คือ เอกเองก็กำลังประเมินเธอในแบบเงียบๆเช่นกัน หน้าตาดี แต่งตัวดี ดูพูดเก่ง คงชินกับการให้คนดูแล ถ้าฉันเล่นไพ่ใบนี้ให้ถูกจังหวะ เธออาจช่วยฉันได้หลายเรื่อง ทั้งสองต่างยิ้มให้กัน หนึ่งยิ้มเพราะคิดว่าได้พบเหยื่อ อีกหนึ่งยิ้มเพราะคิดว่าได้เครื่องมือ บรรยากาศเงียบไปชั่วครู่ แต่ในใจของทั้งสองนั้น ไม่มีใครกำลังคุยเพราะรัก ต่างคนต่างคุยเพราะหวังผล ขายขายเกมเริ่มขึ้น หลังจากคุยกันไม่กี่วัน เอกเริ่มส่งข้อความมาหารุ้ง เช้าเย็นไม่เคยขาด ข้อความของเขานุ่มนวล อ่อนโยน อ่านแล้วเหมือนมาจากคนที่ใส่ใจจริง คุณรุ้ง ตื่นหรือยังครับ เมื่อคืนผมฝันว่าคุณไม่สบาย ตื่นมายังใจไม่ดีเลยครับ กลางวันอากาศร้อน อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ผมห่วง คืนนี้นอนให้สบายนะครับคุณรุ้ง ฝันดีครับคุณรุ้ง ผมขอฝันถึงคุณด้วยนะ รุ้งในตอนแรกตั้งใจจะลองเชิง แต่พอได้อ่านทุกข้อความแล้ว เธอกลับอมยิ้มในใจโดยไม่รู้ตัว เพราะตั้งแต่โตมายังไม่มีผู้ชายคนไหนทำคะแนนกับเธอถี่แบบนี้ รุ้งคิดพลาง อืม คนนี้น่ารักกว่าที่คิดนะเนี่ย หรือจะเล่นบทหวานคืนบ้างดี เธอตอบกลับแบบพอมีระยะห่าง ขอบคุณนะคะคุณเอก ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ฉันก็เป็นห่วงเหมือนกันค่ะ เอกดีใจใหญ่ ส่งสติกเกอร์หมาน้อยหัวใจพุ่งมาสี่ดวง รุ้งหัวเราะเบาๆ ขนาดมองมือถือ น่ารักก็จริง แต่ฉันยังไม่ลืมว่าฉันเข้ามาในเกมนี้เพื่อชนะ ผ่านไปไม่กี่วัน เอกเริ่มเล่าเรื่องชีวิตของเขาแบบค่อยๆ ปล่อยข้อมูล ผมเคยขายที่ให้คนใหญ่คนโตครับ ได้ค่านายหน้าหลายล้านเลย แต่เอาเงินไปลงทุนร้านอาหารกับเพื่อน ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้กำไรเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมยังมีที่อีกแปลงใหญ่ร้อยไร่ที่อำเภอ ถ้าขายได้จะได้เยอะกว่าครั้งอีกครับ รุ้งทำเป็นฟังอย่างตั้งใจ แต่ในหัวกลับประมวลตัวเลขเร็วปรือเหมือนเครื่องคิดเลข ร้อยไร่ ไร่ละสักห้าแสนก็ห้าสิบล้าน นายหน้าสักสามเปอร์เซ็นต์ก็ล้านห้า เอาละถ้าฉันคบเขาแล้วรอให้เขาขายได้ อย่างน้อยฉันต้องได้รถใหม่แน่นอน เธอทำเสียงใส ตอบกลับแบบคนเข้าใจโลก คุณเอกเก่งอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็กลับมาปังค่ะ เอกเงียบไปสองสามวินาที ก่อนตอบว่า ขอบคุณนะคะ คุณรุ้งเป็นผู้หญิงที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเลยจริงๆ ทั้งเข้าใจ ทั้งไม่ดูถูกผมเลย เสียงเรียบๆของเขาฟังดูจริงใจ แต่ในใจเขาเองก็คิดว่า ดูสิ เธอเริ่มหลงแล้ว ฉันก็แค่พูดความจริงแบบมีชั้นเชิง เกมจึงเริ่มขึ้น โดยที่ต่างคนต่างไม่รู้ว่า อีกฝ่ายก็เล่นเกมอยู่เหมือนกัน และที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น คือ เกมนี้ไม่มีกรรมการ มีแต่ความโลภ ความหวัง และกับดักของกันและกัน ที่รอจังหวะว่าใครจะเผลอก่อน แผนในใจรุ้งขยายบทเพิ่มเติม วันหนึ่ง เอกส่งแผนที่ดินแปลงใหญ่ทางไลน์ให้รุ้ง พร้อมแนบรูปถ่ายทุ่งโล่งกว้างสุดลูกหูลูกตา กับข้อความแนบสั้นๆ คุณรุ้งครับ ถ้าขายแปลงนี้ร้อยไร่ ได้ไร่ละห้าแสน ผมจะได้ค่านายหน้าประมาณเท่าไหร่หรอครับ รุ้งรีบกดเครื่องคิดเลขในมือถือทันที นิ้วกดไวปลือ ห้าแสนคูณร้อยไร่ เท่ากับ ห้าสิบ ล้าน ค่านายหน้าประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งจุดห้า ล้าน เธอแสยะยิ้มบางๆ แต่ฉันจะตอบให้ดูน่าตื่นเต้นกว่านั้น คุณได้ค่านายหน้าอย่างต่ำสิบล้านนะ ถ้าปิดดีลนี้ได้ เธอพูดเกินความจริงเล็กน้อย แต่จังหวะเป๊ะ เสียงมั่นใจ เอกอ่านข้อความแล้ว ตอบมาพร้อมสติกเกอร์หัวใจพุ่งกระแทก ว้าว ผมไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยแนะนำ ถ้าไม่มีคุณ ผมคงคิดอะไรไม่เป็นเลยจริง ๆ รุ้งหลุดหัวเราะเบาๆ ถ้าไม่มีฉัน คุณก็ไม่มีโอกาสเอาเงินมาให้ฉันหรอกจ้ะ ในใจเธอคิดเร็วจัด โง่แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ ถ้าเขาขายได้จริง ฉันจะให้เขาไปเที่ยวญี่ปุ่น ทองหนึ่งเส้น รถอีกคัน แล้วก็คอนโดสักห้อง แค่เล่นเกมให้เนียน อย่าพลาดก็พอ ตั้งแต่วันนั้น รุ้งเริ่มแปลงร่างเป็นผู้หญิงแสนดี ที่ดูใส่ใจสุดๆ เอกคะ วันนี้ได้กินข้าวยังคะ ท่านเหนื่อย พักหน่อยก็ได้นะคะ อย่าหักโหม เดี๋ยวจะไม่สบาย เดี๋ยวฉันช่วยออกค่าน้ำมันให้ก่อนนะ ไว้คุณขายที่ได้แล้วค่อยคืนก็ได้ เธอเริ่มซื้อของให้บ้างเล็กน้อย เช่น คูปองกาแฟ เติมน้ำมัน หรือช่วยค่าโรงแรม เวลาเอกต้องนัดลูกค้าดูที่ แม้ในความจริง เธอเองก็ไม่ได้มีเงินเหลือ แต่ในหัวรุ้งมีแค่คำเดียว ลงทุน เงินแค่นี้ ถ้าแลกกับการมีแฟนที่ได้เงินเป็นสิบล้าน มันก็คุ้มนะ แต่สิ่งเธอไม่รู้เลย คือเอกก็คิดไม่ต่างกัน ถ้าผู้หญิงคนนี้เชื่อฉันไปเรื่อยๆ เธอจะช่วยจ่ายค่าดำเนินงานให้ฉันไปอีกนาน ดูสิ ใจดี อ่อนโยน ถามไถ่ตลอด แถมยังออกตังค์ให้ เธอคงไม่เคยรู้ว่าเธอก็เป็นเหยื่อแบบที่เธอเคยล่า ไม่นานนัก หลังจากที่รุ้งเริ่มลงทุนความหวังกับเอกไปพอสมควร เอกก็เริ่มมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินแปลกๆโผล่มาบ่อยขึ้น คุณรุ้งครับ ผมจะพาเจ้าของที่ไปกินข้าว เขาอยากกินร้านดีๆหน่อยครับ ขอเบิกก่อนสักพันสองพันได้ไหมครับ เดี๋ยวขายที่ได้ผมคืนแน่นอนครับ บางวันเขาก็ส่งข้อความยาวขึ้น ดูเหมือนพิมพ์สักใจ วันนี้นายทุนจะมาดูที่ครับ แต่พี่คนเจ้าของเขาขอค่าน้ำมันรถเพิ่ม ผมเองก็จนแล้วจนรอด ไม่เหลือเลยจริงๆ ผมอายที่จะขอ แต่ถ้าไม่ได้ก็กลัวเขายกเลิกครับ รุ้งแม้ลังเล เธอก็ยังปลอบตัวเองด้วยเสียงในใจที่ดังขึ้นทุกวัน ก็แค่ยืมก่อน เดี๋ยวขายที่ได้ก็คืนมาเป็นก้อน ฉันต้องมองไกล อย่าคิดเล็ก ต้องใจเย็น แต่เงินในบัญชีเธอเริ่มร่อยหรอ เธอจึงทักหาเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิต ชื่อว่าแนน แนนแนน ฉันขอยืมก่อนหมื่นนะ เดี๋ยวขายที่ได้แล้วฉันคืนเลย ครั้งนี้มันชัวร์มาก นายทุนเซ็นเอกสารแล้วด้วย แค่รอลงชื่อ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็รวยแล้ว เชื่อฉันเถอะ แนนลังเล รุ้ง ฉันรู้ว่าแกมั่นใจนะ แต่แน่ใจหรอว่าเขาไม่ได้หลอก รุ้งเสียงแข็งทันที แนน แกจะมองคนดีๆแบบเอกเป็นสิบแปดมงกุฎหรอ เขาไม่เหมือนคนอื่นเลยนะ เขาอ่อนโยน มีน้ำใจ และก็จริงใจกับฉันมาก แนนถอนหายใจเงียบๆ ก่อนจะโอนให้โดยไม่พูดอะไรอีก จากหมื่นแรกกลายเป็นหมื่นที่สอง หมื่นที่สาม ในแต่ละเดือน เอกมีเรื่องใหม่มาเสมอ เจ้าของที่เขาไม่สบาย ต้องซื้อน้ำหวานไปเยี่ยมค่ะ ลูกน้องขับรถพัง ต้องช่วยค่าซ่อมก่อน เจ้าหน้าที่ที่ดินขอเลี้ยงกาแฟ รุ้งเริ่มวิ่งวุ่นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อยืมเงิน บัตรเครดิตเริ่มเต็มวงเงิน เธอผ่อนขั้นต่ำแล้วหมุนบัตรโน่นจ่ายบัตรนี่ แต่ในทุกเช้า เธอยังคงได้รับข้อความจากเอก คุณรุ้งครับ วันนี้สู้ๆนะครับ ผมรู้ว่าคุณเหนื่อย แต่ผมซาบซึ้งในทุกอย่างที่คุณทำ เราใกล้ความสำเร็จแล้วครับ ผมสัญญา ถ้าขายได้เราจะไปฮ่องกงด้วยกัน รุ้งอ่านแล้วน้ำตาซึม เธอเชื่อว่าอีกนิดเดียวก็จะถึงวันนั้น แต่เธอไม่รู้เลยว่าคำว่าอีกนิดเดียวที่เธอเชื่อมาตลอด มันไม่มีอยู่จริง มันเป็นเพียงเชือกเส้นบางๆ ที่เริ่มรัดรอบคอเธอเองทีละนิด อย่างแผ่วเบา วันที่ไม่มีใครอยู่ข้างเธอ เสียงโทรศัพท์ดังตั้งแต่เช้า รุ้งสลึมสลือคว้ามือถือขึ้นมาดู เบอร์ไม่รู้จัก ฮัลโหลคะ เสียงปลายสายพูดอย่างเย็นชา คุณรุ้งใช่ไหมครับ ผมโทรจากบริษัทสินเชื่อ A plus คุณค้างชำระยอด สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทมา สอง เดือนแล้วครับ รบกวนชำระภายใน สาม วัน มิฉะนั้นเราจะดำเนินการแจ้งเครดิตบูโรและส่งฟ้องนะครับ รุ้งหน้าเจือน หัวใจเต้นแรง เธอกดวางสายก่อนจะถอนหายใจยาว โทรศัพท์ดังต่ออีกสามสาย เป็นเจ้าเก่าเจ้าใหม่สลับกันมา แม้จะปิดเสียงแล้ว แต่ไลน์ก็ยังเด้งไม่หยุด ข้อความเด้ง เงินที่ยืมคราวก่อนจะคืนเมื่อไหร่คะ ถ้าไม่คืนพรุ่งนี้ฉันคงต้องขอแจ้งความนะรุ้ง ขอโทษนะ ฉันไม่ได้อยากตัดเพื่อน แต่เธอทำให้ฉันเดือดร้อนเกินไปแล้ว รุ้งนั่งนิ่งที่ปลายเตียง รู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลงอย่างน่ากลัว ขอบตาร้อนเผา น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เธอลองโทรหาแนนเพื่อนรักคนเดิม แนน แกว่างคุยไหม เสียงปลายสายเงียบไปอึดใจ ก่อนตอบอย่างเย็นชา รู้ ฉันขอโทษนะ แต่ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆ ฉันช่วยแกไปเกินกว่าที่เพื่อนคนหนึ่งควรช่วยแล้ว แล้วฉันก็เพิ่งรู้ว่าแกไม่ได้โดนหลอกหรอก แต่แกเลือกจะเชื่อเขาเอง รุ้งพยายามพูดกลั้นสะอื้น แนน อย่าเพิ่งตัดฉันตอนนี้เลยนะ ฉันแค่ ฉันแค่เชื่อผิด แต่เสียงปลายสายเงียบก่อนตัดไปในที่สุด รุ้งก้มหน้ามองโทรศัพท์ที่จอว่างเปล่า มือสั่น หัวใจเต้นแรง และเสียงในหัวตะโกนก้องว่า ฉันกำลังจะหมดตัว และไม่มีใครเหลือแล้วจริงๆ ใช่ไหม ข้างตัวเธอมีถุงพลาสติกที่เพิ่งไปรับของเซลล์หนึ่งแถมหนึ่ง ขนมแพงๆ กระเป๋าเลียนแบบหรูๆ และเครื่องสำอางที่ซื้อไว้รอวันที่รวย ตอนนี้มันกลายเป็นขยะราคาแพงที่ไม่มีใครเอาไอ้นี้เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง รุ้งรีบหยิบขึ้นมาดู แต่ไม่ใช่เอก ไม่ใช่ใครเลย เป็นแค่แจ้งเตือนจากแอปนี่ คุณมียอดค้างชำระสี่รายการ กรุณาชำระด่วน รุ้งหลับตาแน่น น้ำตาไหลเงียบๆ เอก อยู่ไหน ทำไม ตอนนี้เงียบไป หรือว่าเขาไม่เคยมีแผนจะคืนให้ฉันเลยตั้งแต่ต้น ผ่านมาแล้วหกเดือนเต็ม จากที่รุ้งเคยเชื่อมั่นว่าอีกนิดเดียวก็จะรวย ตอนนี้เธอเหลือเพียงหนี้และความเงียบจากเอก วันนั้น ขณะที่รุ้งนั่งอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ มีเพียงเสียงพัดลมที่สั่นแผ่ว โทรศัพท์ของเธอสั่นเบาๆ เป็นข้อความจากเอก กรีด เดี๋ยวโทรหานะ ขอเคลียร์เรื่องที่เจ้าของที่ก่อน รุ้งไม่ได้ตอบ เธอจ้องจออยู่นานก่อนจะกดโทรกลับทันที ปลายสายรับด้วยเสียงอิดโรย ว่าไงครับคุณรุ้ง เธอไม่พูดอ้อมค้อมอีกต่อไป เอก ฉันถามตรงๆเลยนะ ที่ดินร้อยไร่ที่คุณพูดถึง มันมีจริงไหม คุณเคยขายอะไรได้จริงบ้างไหม หรือว่าทุกอย่างที่คุณเล่ามา มันไม่มีอะไรจริงเลยแม้แต่นิดเดียว ปลายสายเงียบไปนาน เหมือนเวลาหยุดหมุน ผม ผมก็พยายามแล้วนะรุ้ง แต่บางอย่างมันก็ไม่ได้ดั่งใจจริงๆ เสียงเขาสั่นเล็กน้อย ผม ผมไม่อยากให้มันจบแบบนี้เลย รุ้งน้ำตาไหล แต่เสียงยังเด็ดขาด คุณไม่อยากให้จบแบบนี้ แล้วนี่ที่ฉันเป็นอยู่ล่ะ มันจบแบบที่ฉันอยากไหม คุณบอกว่าคุณจริงใจ แต่เอาเงินฉันไปกี่ครั้ง คุณทำให้ฉันโกหกเพื่อน ยืมเงินเขา โดนด่าทุกวัน เธอกรีดร้องใส่โทรศัพท์ คุณไม่ตั้งใจงั้นเหรอ แล้วหนี้ล้านหนึ่งของฉัน ใครจะรับผิดชอบ เอกเงียบ ไม่มีคำตอบ คุณมันไม่ได้ซื่อ คุณมันแค่เล่นโง่เพื่อให้ฉันไว้ใจ รุ้งปาดน้ำตาแรงๆ ก่อนพูดเสียงต่ำ คุณรู้ไหม ฉันไม่เสียใจที่เสียเงิน แต่ฉันเสียใจที่เคยหลอกตัวเองว่าคุณรักฉัน ลาก่อนเอก ฉันขอให้กรรมที่คุณก่อมันย้อนกลับไปหาคุณเร็วที่สุด เธอกดวางสายทันที เสียงติ๊ดดังสนั่นราวกับปิดฉากละครที่เธอแสดงอยู่คนเดียวมานาน เธอนั่งนิ่ง ร่างกายชาวาบ มือยังถือโทรศัพท์ค้างไว้ น้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่รู้ว่าเจ็บเพราะความรัก หรือเจ็บเพราะความเขลา ในห้องที่เงียบกริบ เสียงเดียวที่ได้ยินชัดเจนที่สุด คือเสียงหัวใจของรุ้ง แตกเป็นสิ่งเสี่ยง จบเกมที่ต่างคนต่างหลอก วันสุดท้ายของความสัมพันธ์ รุ้งนัดเอกมาเจอที่คาเฟ่เล็กๆ ริมถนน เธอแต่งหน้าบางๆ ใส่เสื้อเชิ้ตขาวที่เคยใส่ตอนพบกันครั้งแรก แต่ในแววตาไม่มีประกายความหวังเหลืออีกแล้ว เอกมาถึงช้า ยี่สิบ นาที แต่ยังคงยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณรุ้งขอโทษทีครับ รถติดนิดหน่อย เขาดึงเก้าอี้นั่งลงตรงข้าม ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกันอีกนะครับ รุ้งมองเขานิ่งๆ ก่อนจะวางซองเอกสารหนาๆบนโต๊ะ นี่คือรายชื่อคนที่ฉันติดหนี้ สิบสอง ราย รวมแล้ว หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพัน บาท หนี้ที่คุณสร้างร่วมกับฉัน จากคำโกหกที่คุณเล่าทุกวัน เอกถอนหายใจเบาๆ ก้มหน้าแต่ไม่กล้าสบตา ผม ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ ผมก็แค่คิดว่าเราจะรวยด้วยกันไงครับ รุ้งเสียงสั่นแต่ชัดเจน ไม่ค่ะ คุณไม่เคยตั้งใจให้ฉันรวย คุณตั้งใจให้ฉันจ่าย เพื่อให้คุณรอดแต่เพียงคนเดียว คุณโกหกแม้กระทั่งที่ดินที่ไม่มีอยู่จริง เอกนิ่งไป แล้วพูดเสียงเบา ที่ดินมันเป็นของญาติผมจริง ๆ แต่มันติดคดีมานานแล้วครับ ผมก็แค่คิดว่าถ้าได้เงินหมุนมาสักพัก อะไรอะไรอาจจะคลี่คลาย รุ้งตบโต๊ะเสียงดัง น้ำตาคลอแต่ยังยิ้มเยาะ หมุนเหรอ หรือหลอก คุณไม่ได้หมุนรับเอก คุณขุดหลุมแล้วให้ฉันกระโดดลงไปเอง เธอลุกขึ้น หยิบกระเป๋าเตรียมจะจากไป ก่อนพูดประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงที่นิ่งอย่างเยือกเย็น ฉันเคยหลอกคนอื่นเพื่อเอาเปรียบ และครั้งนี้ฉันก็โดนหลอกคืน ถือว่าเจ้ากัน แต่ต่างคนต่างจะต้องชดใช้กรรมในแบบของตัวเอง ลาก่อนค่ะ ผู้ชายที่ไม่มีที่ดิน ไม่มีความจริงใจ และไม่มีหัวใจเลยแม้จะนิดเดียว เอกไม่ได้พูดอะไรอีก เขาแค่นั่งมองเธอเดินจากไปอย่างเงียบงัน เสียงประตูคาเฟ่ปิดเบาๆ เหมือนเป็นฉากสุดท้ายของเกมที่ไม่มีใครชนะ ไม่มีคำว่ารัก ไม่มีคำว่าให้อภัย มีแต่ความจริงที่เคยซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้ม ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ต่างคนต่างหวังจะหลอก สุดท้ายต่างก็เจ็บเอง อย่าใช้ความฉลาดนี้ทางลบ เพราะคนฉลาดกว่าอาจกำลังมองคุณอยู่ เงินที่ไม่ได้มาด้วยความสุจริต ย่อมไม่มีวันอยู่กับเราได้นาน ความโลภจะปิดตาไม่ให้เห็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุด เรามีศักยภาพที่จะสร้างฐานะของเราเอง อย่าไปหวังพึ่งคนอื่นจนลืมความสามารถตัวเอง